สวัสดีครับ ผมนกเขาใหญ่สายคลองมือนี้ครับ มาต่อนกเท่าหลานลุงแก้วนะพี่น้องนัดกับอาจารย์ณรงค์นกเขาใหญ่ไว้ แทบไม่ได้หอดหรอกครับ ผมเห็นไม้สวยกันเลยต่อครับ นี่มีนกอยู่นี่ จับตากแดดตอนนี้ตากแดดครับ นกผมอยู่เนี่ย ครับเพชรเพชรมงคลคู่ใจครับ มัน มีเสียงกลางห้องหองอยู่นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง หันบ่ไป เดี๋ยวผมนี่ยับมาใส่ครับ นี่นกผม อ่ะพี่น้องเดี๋ยว จังใดถ้าติดตามชมนะครับสวัสดีวันอาทิตย์ หมายลาดหลุมแก้วครับวันนี้ ต้มกาแฟคือเก่าพี่น้อง ไปกับทอมพี่น้อง บรรยากาศทางทุ่งนาครับ บรรยากาศดี
เรียบร้อยนั่นน่ะเออ
เออเอาไทยทั้งของเนี่ย
นั่นแหละอาจารย์
เอาครับ ทางอาจารย์ณรงค์กับเขาทางผมกับเขา ฮึบมาแล้วเออยังสี่ได้ไหม
งาน
โมเหลีย โดดย่อย
บุเรือเหรอของอาจารย์น่ะ
เรียบร้อย เสร็จมองกล้อง
เรียบร้อยนั่นน่ะ
เสร็จแล้วครับนี่ล้อของอาจารย์ณรงค์ครับนั่งเขา เอาลงสายต่ำ
เอา เอาซิโดฟาร์มเอาเด้อ
ครับผมเอาค้อนใช่ไหม เนี่ยถุงใส่น้อยไปนี่เนาะ ไม้ ลาดหลุมแก้วครับพี่น้อง แถวแถว บนนั้นถึงวัดเจดีย์หอยแล้วครับ ในครั้งในหมู่บ้านครับวันนี้มาหา ทีมงาน อาจารย์ณรงค์ครับทั้งนี่ มาระยะตอนนี้ก็โอ้ไกลเลยพี่น้องสามสิบกิโลได้ดอก สามสิบกิโลได้อยู่ครับ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวลงไม้เบิ้งครับ นกกำลังไข่ขนพี่น้อง นกกำลังไข่ขนครับ ไข่ขนเพื่อเสร็จอยู่ ว่ามันบ่ค่อยจวดปานใดบ่ค่อยคลิปปานใด อ่ะมันคนตัดแล้วพี่น้อง ครับผมได้แล้วครับ
เอาเรียกใช่ไหม
ครับผม มาข้างเดียววะ โอ้เขาปีก สามปีกซ้อน เนาะ อันนี้ เอา ครับ หลังคายขนพี่น้องบ่ได้นั่นอยู่ โอ้ ลักษณะดีครับ นี่นกนาเลี้ยงครับ เสียงก็ถือว่าใช้ได้เด้ ปากสั่นครับ ปากสั่นปากสั่น ปากสั่นยังกับนกกระจอก เขาเอิ้น นกนาเลี้ยงครับ เอาแต้มแรกมาแล้วพี่น้องนกคายขนบนสุดอยู่ ยังเต็มอยู่ ตัวผู้แน่นอนเอาพี่น้องคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงนี้ครับตอนนี้ก็อาจารย์ณรงค์นกเขาใหญ่ ก็ได้ไปตัวหนึ่งครับ เขาพร้อมเขาไล่ๆกันกับผมอะพี่น้อง กำลังเอาลงเลย อ่ะ คีโนฟาร์มบ่จักซื้ออย่างมั้งผมก็ลืมถามหันนกก็ได้เดี๋ยวไปถามสัมผัสกัน จัดแล้วจัดแล้วคนยิ้มปุยปุยมา เพิ่นได้แต้ม
ยอด
มักหยังก่อนอาจารย์มักหยังก่อนเนี่ย
ซีโนฟาร์มครับ
ชิโนฟาร์ม
เบอร์หนึ่งในค่ายครับ
เบอร์หนึ่งหนึ่งห้า โอ้พะเนียดก็งาม พะเนียดสั่งได้เนาะนี่เนาะ
อยู่ในกทมครับ
โอ้ ชิโนฟาร์มจัดไปหนึ่งแต้ม สร้างเดียวกันกับอาจารย์กดว่าวะนี่
อาจารย์กดครับผมนี่แหละเป็นคนแนะนำครับ
สร้าง แม่นบ่ โอ้โหแสดงว่าสร้างเดียวกันทั้งประเวศบ่สร้างนี่ไปนี่
แล้วประเวศนะครับ
เออเออเห็นเรารีวิวอยู่ไหม ครับ หืมใจเย็น จัดเลยครับโอ้ตัวนี้นกแถวนี้ลักษณะดีนะปากสั่นดี นี่ครับชิโนฟาร์ม โอ้ งามงาม ครับ ขาแข็งพี่น้อง นกกำลังทายขนอยู่ผมได้มาหันกับวันเตรียมอยู่นี่ก็มัน อันนี้เตรียมอยู่ กำลังขนกำลังที่เต็ม กำลังขึ้นสุด อ่ะพี่น้องรอชมต่อไปครับสิแปะ อาจารย์ณรงค์นี่พาไปทางไหน ต่อบ่ เจ้าทิน
ขาสั่นเลยอาจารย์เนี่ย
ขาสันนี่ ปากสันเนี่ยนกแถวนี่นกปากสันดี หลายกันครับ
เนาะ